หญ้านะครับ Kanto ขนาดสองแรงนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะ นี่นะครับ ขนาดแกนก็ยี่สิบแปดมิลนะครับ แล้วก็เก้าฟันเฟือง มีบางใบ แล้วก็มีใบตัด สิบสองนิ้ว แถมให้ครบชุดเลยครับ งานนี่สวยมากเลยครับ เนื้อเหล็กอย่างดีครับ นี่ชุดคันเร่งก็เป็น แบบเหมือนไกปืนนะครับ เป็นเขาควายนี่จับกระทัดรัดเหมาะมือ ไม่หนักนะครับ เบา ให้ดูกันชัดๆเลยครับ มีจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า แปด สอง เจ็ด ถ่ายให้ดู อาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถ่ายยากครับเครื่องตัดหญ้า นี่ครับ ใช้คาบูจ่ายน้ำมันนะครับ ผสมออโต้ลูปด้วยนะ นี่ครับ สนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อไว้ข้างล่างครับ งานดีนะครับ สวย สวยงามมาก